สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกันเหมือนเดิมค่ะกับแหล่งข่าวเช้านี้วันนี้วันศุกร์ค่ะสุดสัปดาห์แล้ววันศุกร์ที่7 4 กรกฎาคม 2557 ค่ะสวัสดีค่ะน้องชัดค่ะ
ครับ ครับพบกันวันที่ 4 กรกฎาคม 2557 นะครับกับเราสองคนในรายการแหล่งข่าวเช้า
ค่ะ วันนี้ของเราก็ได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาโดยกอรมนจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะได้จัดงานเสริมสร้างความปรองดองสมานฉันท์คืนความสุขให้กับประชาชนค่ะ
ครับซึ่งนายชัดปองชัตราภูติกับผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านก็ได้เป็นประธานในการเปิดงานเสริมสร้างความปรองดองสมานฉันท์คืนความสุขให้ประชาชนคนในชาติโดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุราษฎร์ธานีหรือว่ากอรมนจังหวัดสุราษฎร์ธานีกับรวมกับส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชนจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมนะครับถึง 10 กรกฎาคม 2557 ที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
โดยมีเป้าหมายค่ะเพื่อเสริมสร้างความรักความสามัคคีปรองดองสมานฉันท์ของคนในชาติตามนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.โดยมีข้าราชการพ่อค้าและก็ประชาชนชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยตลอดจนนักท่องเที่ยวเข้าร่วมกิจกรรมและก็เที่ยวชมงานเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะกิจกรรมภายในงานค่ะมีทั้งภาคกลางวันและภาคกลางคืนค่ะก็มีการแสดงวงดนตรีศิลปินภาคใต้การแสดงมายากลบริการตรวจสุขภาพนัดพบแรงงานออกร้านแสดงและก็จำหน่ายสินค้าโอท็อปสินค้าพื้นบ้านและก็การจัดแสดงนิทรรศการให้ความรู้จากหน่วยงานต่างๆค่ะ
ครับ คอนเสิร์ตก็ผ่านผลไปแต่ว่ากิจกรรมที่มีการจำหน่ายสินค้าโอท็อปสินค้าราคาถูกก็มีให้ได้ไปร่วมงานจนถึงวันที่ 10 กรกฎาคมนี้กับวันก้อนผ่านไปก็มีการจำหน่ายหมูสดกันด้วยพี่เกณฑ์ครับในราคาประหยัดราคาถูกฟ้านั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ มีไก่หมีมูจำได้ค่ะ
ครับ หัวเทียมหัวหอมนี่ได้รับความนิยมอย่างมากทีเดียวนะครับหมดในเวลาอันรวดเร็วทีเดียวครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ความสุขให้คนในชาติระหว่างทีมสื่อมวลชนและ VIP สุราษฎร์ธานีนำโดยนายวัชรินทร์ทองสกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยผู้บริหารส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและสื่อมวลชนในพื้นที่พบกับทีมสตอสตาร์ครับนำโดยล่วงใกล้บาวีเดชอิสระและก็ศิลปินเพลงใต้จากหลายค่ายเพลงดัง
ค่ะ
การแข่งขันฟุตบอลรายการนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมคอนเสิร์ตสร้างความปรองดองสมานฉันท์คืนความสุขให้คนในชาติตามนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติซึ่งหน่วยงานสังกัดกรมประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ทางสวทสุราษฎร์ธานีและสททสุราษฎร์ธานีร่วมกับจังหวัดทหารบกสุราษฎร์ธานีกอรมนสุราษฎร์ธานีจัดขึ้นให้ถูกภาคส่วนได้ร่วมกันเดินหน้าประเทศไทยโดยการทำกิจกรรมสนับสนุนความสามัคคีของคนในชาติอย่างเป็นรูปธรรมโดยการแข่งขันกีฬาฟุตบอลเป็นกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์และส่งเสริมความมีน้ำใจเป็นนักกีฬาครับ
ค่ะเจ๊เราในสนามในสนุกสนานกันทีเดียวค่ะสำหรับผลการแข่งขันฟุตบอลเสริมสร้างความปรองดองสมานฉันท์ในครั้งนี้ค่ะผลปรากฏว่าทีมสตอสตาร์ค่ะอาศัยทีมเวิร์กที่เข้าค่ากันดีของกลุ่มศิลปินเพลงใต้ที่เดินสายเตะฟุตบอลมาอย่างต่อเนื่องค่ะสามารถเอาชนะทีมสื่อมวลชนและ VIP สุราษฎร์ธานีไปได้ 3-1ท่ามกลางแฟนเพลง แฟนคลับศิลปินนักร้อง มาร่วมเป็นกำลังใจข้างสนามเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ
ครับก็เป็นการสร้างสีสันและก็คืนความสุขให้กับประชาชนได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะครับ
ค่ะ โดยกิจกรรมนี้ก็จัดกันที่โรงเรียนสุราษฎร์ธานีค่ะ
ครับ